ต่อเนื่องมาดูกรณีของ สยามเวลเนสกรุ๊ป หรือว่า SPA ก็จากปรากฏการณ์ที่เมื่อวานนี้นะครับราคาหุ้นก็ปิดตลาดบวกไป 12% กว่าๆแล้วก็ทำให้ตัวของ Market Capitalization หรือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 4,489 ล้านบาท เทียบกับ 4,000 ล้านนะณราคาปิดของวันก่อนหน้า
ครับ
ซึ่งแรงซื้อในตัวของ SPA เนี่ยเกิดขึ้นนะครับหลังจากปรากฏข้อมูล ว่าเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา Phil Limited ซึ่งเป็นกองทุนต่างชาติขนาดใหญ่ ได้มีการเข้ามาซื้อหุ้น SPA เพิ่มเติมนะฮะอีกจำนวน 463,000 หุ้น หรือประมาณ 0.0361% แต่นั้นก็เป็นผลทำให้ภายหลังจากการทำรายการดังกล่าวแล้วเสร็จเนี่ย Phil Limited นะฮะถือหุ้น SPA เพิ่มขึ้นเป็น 64.16 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วนราว 5% โดย Phil Limited เนี่ยเป็นบริษัทจัดการลงทุนระดับโลกนะครับที่ดำเนินธุรกิจจัดการกองทุนรวม การจัดการเงินบำนาญและแพลตฟอร์มกองทุนสำหรับนักลงทุนทั้งรายบุคคลและสถาบัน ก่อนหน้านี้เนี่ย Phil Limited ก็เป็นกองนะฮะที่อยู่ภายใต้ Fidelity Investment แต่ภายหลังเนี่ยได้มีการแยกตัวออกมาเป็นอีกหนึ่ง entity อีกหนึ่งบริษัท แต่ก็ถือว่ายังคงอยู่ใต้ร่มธงของทาง Fidelity นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Fidelity เองนะฮะปัจจุบันจากการตรวจสอบดูข้อมูล เป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ครับ
เป็นอันดับ 3 ของโลก
อือฮึ
อันดับหนึ่งเนี่ยคือ BlackRock AUM อยู่ที่ประมาณสัก 10 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นี่ตีเป็นเงินไทยคิดไม่ออกเลยเนี่ยมันเท่าไหร่
โอ้โห10 ล้านล้านก็คือ30
ก็ 300 กว่าล้านล้าน
300 320กว่าล้านล้านประมาณนั้นนะ
คือ GDP บ้านเราเนี่ย
ครับ ครับโอ้โห
คูณไปอีก
กี่ปีเนี่ยฮะ โอ้
ประมาณ
15 ถึง 20 ปีอ่ะ
15 ถึง 20 ปี
เออนะครับ
อันดับ 2 คือ Vanguard Group
ครับ
นะฮะ AUM อยู่ที่ประมาณสัก 8.5 ล้านล้านเหรียญ
อือหือ
8.5 ถูกละ 8.5 ล้านล้านเหรียญเนี่ยเห็นไหมตัวเลขมันเยอะ
อือหือ ครับ
อ่านไม่ค่อยถูกนะ Fidelity Investment มาในอันดับที่
เออ
3 4.6 ล้านล้านเหรียญ
เออ
เมื่อวานเนี่ยข้อมูลที่เรานำเสนอนะฮะ
ครับ
คือ 800,000
800,000นะ
ล้านเหรียญนะแต่ดูไปดูมาตัวเลขจริงมันคือ
ครับ
4.5 ล้านล้าน
โอ้โห
นะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวก State Street อันนี้ก็ชื่อดังนะฮะมี
ครับ
บริษัทไทยที่ถูกถือโดย Custodian
อือหือ
State Street เนี่ยอยู่เยอะนะฮะหลายบริษัท
ครับ
JP Morgan Chase Goldman Sachs ในอันดับที่
อือหือ
6 UBS อันดับ 7 Capital Group อันดับ 8 นะฮะอันนี้ก็เพื่อให้เห็นถึงความใหญ่ของ Fidelity Investment
ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทาง SPA นะครับเนื่องจากว่ากองทุนยักษ์ใหญ่ของโลกที่เข้ามาถือหุ้นเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนหนึ่งคือภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง
ครับ
แต่ปัจจุบันนะพี่สุภชัยบอกเลยว่าปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงอย่างเดียวมันไม่พอ
อืม
การจะดึงดูดเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาได้และเป็นกองทุนระดับโลกแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นธุรกิจที่เรียกว่ามีนวัตกรรม
อาครับ
นะฮะ จะนวัตกรรมในแง่ของเทคโนโลยีที่เอามาใช้
อือฮึ
นะในแง่ของเครื่องจักรในแง่ของโครงสร้างธุรกิจ
ครับ
แล้วก็สำคัญคือมันต้องมีนวัตกรรมทางความคิด
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
งั้นตรงนี้มันเป็นการตอกย้ำว่า SPA เป็นสินค้าในตลาดหุ้นไทยชิ้นหนึ่ง
อือฮึ
ที่ยังขายให้กับฝรั่งบางค่าได้
อืมๆ
ยังเรียกเงินลงทุนเข้ามาได้
ครับ
นะฮะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ธุรกิจในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะติดอยู่กับกับดักธุรกิจโลกยุคโบราณ
อืมๆใช่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งโลกยุคโบราณวันนี้เนี่ย เม็ดเงินจากต่างประเทศเขาให้ valuation ที่น้อยลง
อืมใช่
ให้อัตราพรีเมียมที่ลดลง
ครับ
นะฮะเช่นพวกค่า PE
อือฮึครับ
นะฮะจากเมื่อก่อนอาจจะเคยให้30เท่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือเท่าไหร่15เท่า
อาประมาณนั้นนะครับ
เห็นในหลายๆหุ้นนะ
เออใช่ๆโอ้โฮ
อย่างพวก ขนาดแม้กระทั่ง
เออ
renewable energy
อืมๆ
เมื่อก่อนโอ้โหซื้อขายกัน 7-80 เท่า
อา
เดี๋ยวนี้
ครับ
มาดูสิ15เท่า
<chuckles> ถือว่า
ถึงไหม15เท่าบางหุ้นก็ไม่ถึงนะ
บาง บางก็ต่ำ10ด้วยซ้ำไปครับ
คือ renew เนี่ยมันก็เป็นโลกยุคใหม่นะแต่ renew อย่างเดียววันนี้ไม่พอแล้วมันต้องมีเรื่องของนวัตกรรม
อืม อืม อาๆๆๆครับ
ใช่ไหม จะสร้าง synergy ภายในกลุ่มกิจการได้อย่างไร
ครับ
มี Data Center ไหมก็คือต้องทำให้มันเรียกว่า ครบจบลูป
อือฮึ
คือมีตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ครับ
แล้วก็แสดงให้เห็นว่ามีนวัตกรรม มันถึงจะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติมาได้นะฉะนั้นการหาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับตลาดหุ้นไทยเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับแต่ก็ต้องขออนุญาตนำเสนอประเด็นนี้เนื่องจากว่าเป็นข่าวดีไม่เพียงแต่ของ
อืมครับ อืม
SPA ของตลาดหุ้นไทยที่ว่าเรายังมีสินค้า
อืม
ที่จะดึงเม็ดเงินของกองทุนใหญ่อย่างนี้มาได้
นะฮะอันนี้ในส่วนของกองทุนมาในมุมของทางSPA เองนะครับเมื่อวานนี้ ทางคุณณรันวิวันธนไกรนะครับกรรมการบริหารของ SPA เองก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าการเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มเติมของฟิลลิมิเต็ดในครั้งนี้ก็มองว่า ทางฟิลเองเนี่ยก็เล็งเห็นถึงศักยภาพในการเติบโตของบริษัทนะครับหลังจากที่บริษัทเนี่ยได้มีการนำเสนอข้อมูลไปในช่วงของเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่านะครับฟิลลิมิเต็ดเนี่ยยังเล็งเห็นว่าธุรกิจ wellness และก็ตัวของ tourism เนี่ยครับยังเป็น megatrend ของประเทศไทยทั้งนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยกองทุนทั้งในและต่างประเทศนะครับถือหุ้น SPA รวมกันอยู่นะครับรวมประมาณสัก 20% นะครับแล้วก็ มีการนัดหมายนะครับที่จะประชุมเพื่อนำเสนอข้อมูลกับบริษัทมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ในมุมของกองทุนบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะของตัวธุรกิจเนี่ยมันอยู่ในเมกะเทรนด์อันนี้ในมุมของฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาส2นะครับก็คาดว่าจะอาจจะปรับตัวลงเล็กน้อยนะฮะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยลดลงอย่างไรก็ตามก็บริษัทก็มีการทำการตลาดนะครับลูกค้าในกลุ่มอื่นๆเข้ามาทดแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มในประเทศเอเชียอาเซียนหรือยุโรปและตะวันออกกลางนะครับโดยณสิ้นไตรมาส
อืม
2 ที่ผ่านมานะครับทางSPA เองนะฮะเขาก็มีสาขาที่ให้บริการทั้งสิ้นนะครับ81 สาขานะครับขณะเดียวกันในไตรมาส 3 นี้นะครับก็เตรียมที่จะเปิดสาขาใหม่ในทำเลทองอีกประมาณ 3-4 สาขานะครับเช่น ในโครงการของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับทั้งนี้บริษัทก็ยังคงเป้าหมายรายได้รวมในปีนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 2,000 ล้านบาทก็เติบโตประมาณสัก 20% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,673 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองทางฝ่ายของบริหารนะครับก็ บอกว่ากองทุนเนี่ยติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องและล่าสุดเนี่ยสัดส่วนของกองทุนที่ถืออยู่ใน SPA ตัวนี้ประมาณสัก 20% เข้าไปแล้วนะครับ